สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊าเนาะ วันนี้หนาวขนาดนะเจ้า ประมาณ สิบสาม องศานะเจ้า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ ตั้งหม้อนึ่งไหข้าวให้พ่อเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวอันจะพาทุกคนไปเก็บผักขี้หูดในสวนนะเจ้า วันนี้แม่จะเอามาลวกกิ๋นน้ำพริกตาแดงกับจิ๊นย่างนะเจ้า อันนี้ก็วางหม้อนึ่งลงไปเนาะ เทข้าวตี้เฮาซาวใส่ลงไปนะเจ้า อันนี้เปิ้นกิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า มีแม่กิ๋นข้าวสวยคนเดียวนะเจ้า อ่า มัดเตียวหม้อนึ่งเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา ไป ไปเก็บผักขี้หูดกั๋น
ผักขี้หูดนี่ต้องเก็บอ่าวันเว้นวันนะ เพื่อมันโตเร็ว โตเร็วมากๆค่ะ ผักโตไวนะคะ แล้วเก็บกี่รอบนะ สามรอบแล้วเนาะ ยังไม่หมดเลย
อันนี้ก็พอละ ลวกกับน้ำพริกเช้านี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะกินน้ำพริกตาแดงกับหมูย่างนะคะ ผักขี้หูด อันนี้เป็นเนื้อหมูนะเจ้า น่าจะเป็นส่วนขาเนาะ เพราะหลานๆย่างหมูหันกั๋นนะเจ้า อันนี้หลานก็เอามาฝากแม่นะเจ้า แม่เอามาย่างแหมรอบนึงเนาะเจ้า เพราะยังมันยังบ่ค่อยสุกดีเนาะเจ้า อ่า ก็มาหั่นเนาะ มาสับให้มันเป็นบางๆให้น้อยนะเจ้า เวลาเอาไปย่างแตะมันจะสุกง่ายนะเจ้า อ่ะ ก่อนจะไปย่างเราก็มา อ่า ปรุงรสให้น้อยนึงนะเจ้า เอามาคลุก อ่า ผงรสดีนะเจ้า หรือว่าผงนัวเฮาเนี่ย แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ โรยให้ทั่วถึงนะเจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะเจ้า อันนี้เฮาบ่ได้หมักนะเจ้า เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเฮาก็ไปย่างเลยนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบของเฮานะเจ้า อ่า ไฟฮ้อนๆนะเจ้า เอาไปย่างเลยนะเจ้า ย่างจนแห้ง แม่ชอบกิ๋นจิ๊นแบบย่างแบบแห้งๆนะเจ้า บ่ได้ย่างฉ่ำๆเหมือนเฮาเลย สเต็กนี่ลืมมาได้เลยนะเจ้า แม่บ่กิ๋นแบบนั้นนะ บ่กิ๋นมีเดียมนะเจ้า อันนี้ก็ผักขี้หูดที่อันเก็บมาตะกี้เนาะ มาเด็ดมาไซเหียก่อนนะเจ้า เอาส่วนปลายๆที่แบบบ่ บ่มีฝักออกนะเจ้า เวลาเฮาลวกมันจะง่ายขึ้นนะเจ้า อันมันจะยาวเกินไปนะเจ้า อ่า ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป รอน้ำฮ้อน น้ำเดือดสักกำก็เอาผักขี้หูดใส่ลงไปนะเจ้า ลวกพอสุกนะเจ้า บ่ขนาดเปื่อยนะเจ้า อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ วันนี้ก็กิ๋นน้ำพริกตาแดง จิ๊นย่างนะเจ้า ผักขี้หูดลวก แล้วก็สะเดานะเจ้า